สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ข่าวดีของคุณในเดือนกันยายนนะคะ เพิ่งนึกได้ว่าวันนี้วันที่1เนาะ มาทำข่าวดีของเดือนกันยายนให้ผู้ฟังทุกคนดีกว่าเนาะ ว่าเดือนนี้จะมีข่าวดีอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ทำแบบสดๆร้อนๆเลยนะเนี่ย ข่าวดีของคุณในเดือนกันยายนนี้นะคะ แปดถ้วย Queen of Cups ผู้อ่านชอบแปดถ้วยสำรับนี้จังเลยอะ มันดูแบบ มันดูไม่เศร้าอะ ปกติแปดถ้วยเนี่ยสำหรับอื่นมันจะเป็นแบบเศร้าๆเนาะ แต่สำหรับนี้มันมีความรู้สึกว่ามันไม่เศร้าอะ เห็นสายรุ้งไหม เห็นดวงดาวไหม มันดูมีความหวังยังไงไม่รู้อะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอเปิดไพ่ให้หมดก่อน Judgment นี่ก็เป็นสายรุ้งอีกแล้ว สวยงาม โอ้ The Sun The Sun สำหรับนี้ก็แบบยิ่งใหญ่อลังการมาก โอเค ไพ่สวยนะคะ สวยงามมากเลย อ่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle อีก Surrendering to the journey เขาบอกว่า release control นะคะ ขออีกใบหนึ่งซิจะวางพอไหมเนี่ย Adjacent possibility โอเค สมกับเป็น หัวข้อข่าวดีนะ หัวข้อข่าวดีในเดือนกันยายน อ่ะ เดี๋ยวขอขยับมานิดนึงนะคะอ่ะ โอเค สองใบนั้นเดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้อะ ประมาณนี้ ให้ดูไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ โอเคไพ่ทาโร่บอกว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งความสุขของคุณ เดือนแห่งความสุขความสมหวัง ความสดใสร่าเริง ความสำเร็จ ใครที่มีเรื่องราวที่ เหนื่อยหน่ายเจ็บช้ำน้ำใจ มีความทุกข์คือคุณไม่เอาแล้วอ่ะคุณทิ้งดราม่าไว้ข้างหลังอ่ะนะคะเนี่ยคุณทิ้งดราม่าแล้วคุณพุ่งขึ้นไปข้างบนเหมือนแบบ ฉันไม่เอาแล้วความทุกข์ฉันพอแล้วฉันจะ หาความสุขใส่ตัวคุณพุ่งขึ้นไปหาความสุขความหวัง เนี่ย มันเหมือนกับคุณกำลังจะได้เจอวันใหม่ เจอชีวิตใหม่ความสดใสที่กำลังรอคอยคุณอยู่คุณก้าวไปหาความสดใสนั้นน่ะคุณไม่อยู่กับความมืดมนไม่อยู่กับความหม่นหมองในชีวิตของคุณอีกแล้ว มันเป็น energy ของคนที่รักตัวเองเป็นแล้วก็คิดจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างหรือว่า คิดได้แล้วอะค่ะได้สติแล้วประมาณนั้นน่ะ หลังจากที่จมอยู่กับความทุกข์มานานก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ฉันจะต้องสู้ฉันจะต้อง ออกจากจุดนี้ฉันจะต้องมีความสุขให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเป็นยังไงคุณก็ได้รับความสุขค่ะชีวิตของคุณดีขึ้นคุณมีความสุขคุณมีความหวังมากขึ้น ในเรื่องของความรักถ้าผ่านความรักที่ไม่สุขไม่สมหวังมาก่อน คุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆเมื่อคุณน่ะ ปลดปล่อยตัวเองได้ คืออย่างนี้นะผู้อ่านมองว่า มันเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจอคนใหม่ๆพลังงานใหม่ๆคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยเป็นคนรักใหม่ นะคะอาจจะเป็น new love ของคุณเป็นคนที่ใช่ของคุณจริงๆเป็น เนื้อคู่เป็น soulmate เป็นคู่ที่ดีเป็นคู่บุญของคุณอะคนที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณมีแต่ความสุขและความรักสุขสมหวังลงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้เพียงแต่ว่าถ้าเป็นคนเก่านะมันจะต้องเป็นกรณีนี้คือคุณไม่วิ่งไล่ไม่วิ่งตามคุณปล่อยเขาแล้วคุณจะ รู้สึกว่า คุณจะคิดได้เองอะว่าคุณไม่ต้องวิ่งตามเขาถ้าเขาใช่เขาจะกลับมาเองและ เมื่อเป็นอย่างนั้นถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ของคุณจริงๆเขาจะกลับมาและเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณมีความสุขโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเพื่อเขาอีกแล้วอะคุณไม่ต้องเจ็บปวดคุณไม่ต้องเหนื่อยคุณไม่ต้องวิ่งตามคุณไม่ต้องพยายามอะไรอีกแล้วคุณจะมีแต่ความสุขจะไม่เหมือนเดิมอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่บอกว่าถ้าคุณปล่อยวางได้ถ้าคุณปลดปล่อยตัวเองได้แล้วคุณหันกลับมารักตัวเองหันกลับมาใส่ใจตัวเอง ไม่ว่าคุณจะ เนื้อคู่ของคุณ คนรักของคุณจะเป็นคนเก่าที่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ แล้วกลับมารักคุณ กลับมาเห็นคุณค่าของคุณ หรือเป็นคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา และเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ เหมือนคุณรอคอยเขา เขารอคอยคุณ เพราะคุณปลดปล่อยคนที่ไม่ใช่ไปแล้ว คุณก็จะได้เจอคนใหม่คนเนี้ย คนที่ใช่ของคุณแน่นอน และจะทำให้มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามนะคะ ในเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสจะได้มีความสุข ไพ่ The Sun ออกมายืนยัน ออกมา confirm นะคะ โดดเด่นมากในเรื่องของความรักนะ แล้วก็เป็นความรักในพลังงานที่ดี คนที่ move on ไม่ได้จะ move on ได้ คนที่เจอความรักที่ไม่ดี ความรักที่ช้ำใจ คุณจะทำใจได้ คุณจะ move on ได้ คุณจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วคุณจะเจอคนใหม่ที่ใช่ คนที่รักคุณจริงๆ หรือถ้าใครที่แบบมีปัญหากัน เล็กๆน้อยๆ งอนกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนรักของคุณอาจจะคิดได้ จะสำนึกได้นะคะ เขาจะมาง้อคุณ แล้วคุณจะมีความสุข คุณไม่ต้องไปง้อเขา คุณไม่ต้องไปตามเขา ไม่ต้องวิ่งไล่เขา คุณออกมาจากจุดที่เศร้าหมองให้ได้ คุณต้องปล่อยวางให้ได้ก่อนนะ ซึ่งผู้อ่านมองว่าในเดือนกันยายนน่ะ มันจะมีจุดที่ทำให้คุณคิดได้ ทำให้คุณแบบปลดปล่อยตัวเองอะค่ะ แล้วก็พยายามมีความสุข แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องอื่นนะคะ เรื่องอื่นคุณก็จะสุขสมหวังเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องงานเรื่องเงินมีโอกาสนะคะ ที่มันจะสมหวังดังใจหมายของคุณน่ะ มันอาจจะแบบไม่ได้สมหวัง คือถ้าสมมุติว่าคุณหวังว่าฉันจะต้องถูกลอตเตอรี่ 30 ล้านอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ขนาดนั้นนะ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยๆ มันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้ เป็นเรื่องที่คุณแบบ เป็นเรื่องที่คุณปรารถนา เป็นเรื่องที่คุณต้องการ เช่น ถ้าคุณอยากได้เงิน คุณอยากมีเงิน มีทองใช้อะไรเงี้ย คุณก็จะอาจจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณ งานของคุณ สมมุติถ้าคุณขายของอะไรเงี้ย มันก็เหมือนแบบขายได้มากขึ้น มีลูกค้าเข้ามาสนใจสินค้าของคุณมากขึ้น หรือว่าร้านของคุณมีชื่อเสียง มีคนไปบอกกันปากต่อปาก แล้วก็มีคนมาซื้อของร้านคุณเยอะขึ้น อะไรแบบเนี้ย หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภจริงๆมันไม่ออกนะ มันไม่ได้มีแบบโชคลาภแบบลาภลอยเข้ามา แต่ว่า มันเป็น ภาพมันออกไพ่มันออกมาแบบโดยรวมอะค่ะว่าคุณจะมีความสุขสมหวัง สุขสมหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของการเงินอะมันจะมีหนทาง มันจะมีหนทางอะไรสักอย่างอะที่คุณจะได้รับเงิน ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยๆก็คือพอให้คุณได้ยิ้มได้ พอให้คุณได้แบบ มีความสุขสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยไพ่มันออกมาสดใสมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูไพ่Oracle กัน เมื่อกี้ที่เปิดมา เนี่ยเขาบอกว่า release control ไม่ต้องไปควบคุมอะไรนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด เหมือนที่ว่านบอกตั้งแต่แรกอะคุณต้องปลดปล่อยตัวเอง คุณต้องแบบ ปล่อยวางทุกอย่างให้ได้นะคะปล่อยวางแล้วพยายาม กลับมาดูแลกลับมาใส่ใจตัวเองกลับมาทำให้ตัวเองมีความสุขอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดแล้วก็คิดซะว่าถ้าเขาใช่ของเราเขาจะกลับมาเองอะไรที่เป็นของเราวันหนึ่งมันก็จะกลับมาหาเรา อะไรที่เป็นของเรายังไงมันก็เป็นของเราอยู่วันยังค่ำ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ ทำยังไงมันก็ไม่ใช่ค่ะทำยังไงมันก็จะแบบหลุดมือมันจะต้องมีเรื่องมีประเด็นมีอะไรสักอย่าง มาทำให้สิ่งนั้นเนี่ยออกจากชีวิตเราถ้ามันไม่ใช่ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องพยายามอะไรมากปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ต่อให้คุณไม่ทำอะไรเลยอะถ้าสมมุติว่าเขาใช่ ถ้าคนเก่าของคุณคนที่คุณนึกถึงอยู่คนที่มีประเด็นกัน คนที่มีปัญหากันอยู่ ถ้าเขาเป็นของคุณจริงๆ ต่อให้คุณไม่ทำอะไรเลยวันหนึ่ง มันจะมีเหตุการณ์หรือเรื่องอะไรสักอย่างเกิดขึ้นทำให้เขาได้ย้อนกลับมาหาคุณจนได้ทำให้คุณกับเขาได้กลับมาเจอกันวนกลับมาเจอกันอีกจนได้แล้วก็ต่อกันติดจนได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจนะคะไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคิดมาก ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้บอกคุณว่าปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้มันมีทางออกคุณจะเห็นว่าในภาพเนี่ยคุณเห็นประตูเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยประตูก็คือทางออกค่ะ ทางออกของปัญหามีเยอะแยะหลากหลายทางมากเลยคุณเลือกเอา มันอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดประตู ออกไปหรือเปล่าแค่นั้นเอง ทางออกทางแก้มันมีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะ เลือกเปิดประตูบานไหนคุณจะออกไปจากจุดนี้ไหมหรือคุณจะติดอยู่ที่จุดนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแต่ไพ่แค่อยากจะแบบแนะนำคุณว่าทุกทางทุกปัญหามีทางออกทุกปัญหามีทางแก้ลองมองดูดีๆสิเห็นไหมว่าประตูอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่ช่องทางที่มันควรจะอยู่อะค่ะมันไม่ได้อยู่แค่เนี่ยข้างหน้าตรงเนี้ยแต่เห็นไหมมันมีด้านข้างด้านบนตรงพื้นก็มีอย่างเงี้ยซึ่ง เหมือนจะบอกเป็นในว่า บางทีทางออกอะ มันมีอยู่แล้วเพียงแค่เรามองข้ามไป เรานึกไม่ถึงหรือเรามองไม่เห็นลองมองดูดีๆสิลองหาดูดีๆสิแล้วคุณจะเจอทางออก และในเดือนกันยายนนี้นะคะคุณจะเจอประตูของคุณคุณจะเจอทางออก ในปัญหาของคุณไม่ว่าชีวิตของคุณกำลังมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณจะหาทางออกแก้ไขมันได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอใช้ไพ่เลอร์นมองซึ่งผู้อ่านไม่ได้ใช้มานานแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้นึกยังไงไม่รู้อยากลองใช้ไพ่เลอร์นมองนะคะเป็นไพ่สำรับเล็กๆใบเล็กๆอ่ะขอดูซิ ไพ่จะบอกอะไร Journal ว้าว The Ring โดดเด่นเรื่องความรักมากๆเลยจริงๆนะ ในเดือนกันยายนของคุณน่ะ Sickle Sickle รู้ละ ไพ่3ใบนี้นะ ถ้าเอาความหมายทั้งหมดมารวมกันนะคะ คุณจะได้รับข่าวสาร อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรัก แบบเซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัว มาแบบตกกระจายแต่เป็นข่าวดีนะ เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้าคุณรอคอยการติดต่อสื่อสารจากใครบางคน คุณจะได้รับข่าวสารจากคนคนนั้น คุณจะได้รับข่าวสารจากเขา แบบ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ได้สนใจอะแบบไม่ได้คิดเรื่องของเขาอะอยู่ๆเขาก็ทักมาอะไรประมาณนี้นะคะ อีกกรณีหนึ่งกรณีคนโสด กรณีคนที่ไม่มีใครให้นึกถึง หรือว่าเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครไปแล้ว คนที่จะเจอคนใหม่ อาจจะเจอได้จากเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษา ถ้าคุณกำลังอยู่ในวัยเรียน อันนี้ชัวร์อันนี้แน่นอนเลยชัดเจนเลยก็คือ คุณจะเจอเขาจาก สถาบันการเรียน อาจจะอยู่มหาลัยเดียวกัน โรงเรียนเดียวกัน อะไรก็แล้วแต่อะค่ะ หรือว่าไปโรงเรียนคอร์สอะไรแล้วแบบเจอกัน ไป โรงเรียนคอร์สสั้นๆ เป็นแบบหลักสูตรสั้นๆ พิเศษอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วเจอกัน แล้วทำให้ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่แบบ เจอกันแบบ บังเอิญเจอกันแบบไม่ได้ตั้งใจอยู่ๆ ก็มาพบเจอคนนี้แล้วก็ปิ๊งกัน ตกหลุมรักกัน The Ring ออกมาเนี่ยความรักความสัมพันธ์คือมันแบบ มันดีมากนะคะ จะได้แบบคบหากันแบบจริงจังอะแบบมี commitment อะ หรือถ้าคุณไม่ได้อยู่ในวัยเรียนแล้ว คุณอยู่ในวัยทำงานแล้ว ก็อาจจะเจอจากที่ทำงานก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงาน หรือไม่ก็ ห้องสมุด ร้านหนังสือ หรือถ้าคุณไปโรงเรียนอะไรนั่นแหละ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษา คือ มันอาจจะเป็น คอร์สเล็กๆ หรือแบบเวิร์กช็อปอะไรสั้นๆอย่างเงี้ย แล้วคุณมีโอกาสได้เจอเขา หรืออาจจะเป็นการสัมมนา บริษัทส่งคุณไปสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้เจอกัน ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ นี่คือข่าวดีของคุณในเดือนกันยายนนะคะอ้ออีกเรื่องหนึ่งดีกว่า ขออีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ มันแวบเข้ามาในหัวก็คือ ข่าวดีในเรื่องของการเรียนนะคะ ใครที่กำลังศึกษาใครหรือใครที่แบบกำลังคิดที่จะเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ย คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้ ประสบความสำเร็จในการเรียนของคุณหรือว่า คือถ้าคุณไปสมัครเรียนอะไรทิ้งไว้รอการติดต่อ รอการ confirm อะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้รับ การ confirm คุณจะได้รับข่าวสารที่คุณรอคอยนะคะ ก็คือเขาจะรับคุณเข้าเรียนนั่นแหละ ไปสมัครสอบอะไรที่ไหนไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะได้รับการตอบรับนะคะ โอเค จบแล้ว ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังกันขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ